ารวัตรกับตุ๊กแกครับ เป็นคู่เอกนำรายการติดตามครับรายการนี้ท่านผู้การประจวบเปาอิน รับเป็นโปรโมเตอร์ กิติมศักดิ์ครับคุณวิเชษฐ์
ครับ บนเวทีครับยกสาม ขยับเดินครับ เพชรพัทยาบวกด้วยขวาแทงแยบซ้ายขวาลงล่าง ชั่วโมงบินดีกว่านะครับอยู่ที่ร่างกายครับงัดศอกเอาเลยครับ
โอ้ย
สองแผ่นดินเปิดเกมบุกแบบเต็มสูบครับยกนี้
เอาครับน่าจะเกมเปิดขึ้น มากขึ้นแล้วครับยกสาม แม่กองเชียร์วัยรุ่นชาวเยอรมันด้านหลังผู้บรรยายนี่ ตื่นเต้นเลยครับโอ้อาเออเอไปเรื่อยครับตามอาวุธครับ มีลุ้นมีเสียวแล้วครับแบบนี้ครับ อ่าครับมีแตกมีนับอีกหรือเปล่าคู่แรกนี่กองยกสี่นะครับ คู่นี้เริ่มจะใกล้ๆแล้วครับ มีซ้ายหน้าคอยแย่ไว้ครับสองแผ่นดิน
เพชรพัทยานี่ ใช้ศอกนะครับชกเกมรับ มีดักงัดศอกซ้ายครับทัดมาลามัดขวาตามไปถึงทีเอาศอกขวาคืนมาครับโอ้โหหวาดเสียวเหลือเกินครับ เฉียดไปเฉียดมาครับ ยังไม่เข้าจังหนับครับบวกด้วยขวาอีกทีหนึ่งซ้ายวัดระยะครับ สองแผ่นดินซ้ายวัดแข้งขวาก่อนดีกว่า แม่เข้าผลีผลามนี่โดนศอกหน้าแหกได้ครับสองแผ่นดิน
มาใครพลาดใครหล่นนะครับ หนักด้วยกันทั้งคู่ตั้งศอกครับศอกตั้งกันไปก่อนทัดมาลาครับอุ้ยแข้งขวานะครับเพชรพัทยา มาเก๋านะครับประสบการณ์ เขาเรียกว่าประสบการณ์ต้องช่วยได
โอ้ย้
มาประเภทปลาเก๋าลาดพริกอยู่แล้ว มาต่อยมานานนะครับ
แม่หน้าผากของสองแผ่นดินมีเนินลูกระนาดเนินลูกมะกรูดขึ้นแล้วนะครับเจอศอกเข้าไป อ่าครับในหมู่บ้านนี่มีประโยชน์นะครับ ทำให้มอเตอร์ไซค์นั้นขับช้าๆได้แต่หน้าผากนี่ไม่ดีครับโอ้โห แม่ ชาวเยอรมันด้านหลังนี่แฟนๆคงจะได้ยินได้ฟังเสียงนะครับ ไม่ใช่เสียงซาวนะครับเสียงเชียร์เป็น background อยู่ด้านหลังนี่ครับคุณเป๊กกี้
มาประเภทแบบคุณเบลเลอร์เลยทีเดียวนะครับบาลักกักนะครับบัลลักบัลลักนะมาจากเยอรมันอ้าวเตะขวานะครับแม่พับนอกแทงซ้ายเอ้าแม่ตอนนี้สองแผ่นดินนะครับดูครับแม่สองแผ่นดินเกลือเกลือสองแผ่นดินจะเกลือไปชีก็โห้ยเอ้าแลกกันแล้วครับใครดีใครอยู่
โอ้ย
โอ้โหโดนต่อโดนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะบวมๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ บริเวณเหนือคิ้วซ้ายของสองแผ่นดินนะครับ ยังลูกเล็กๆอยู่ แต่หนังยังเหนียวอยู่ครับ คู่นี้นี่ ใจดีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แลกกันหวาดเสียวเอาแข้งขวาไปก่อนเพชรพัทยา เก๋าเอามาใช้นะครับถีบซ้ายยันไว้ ก็ใช้แรงเยอะพอสมควรครับเพชรพัทยา
นะ ครับ เดี๋ยวดูว่าเก๋าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เล่นกับจังหวะฝีมือครับ รอเสียบรอสับอยู่แบบนี้แล้วครับแม่พยายามจะง้างครับสองแผ่นดินลากมาจากสปป.ลาวอ้าวครับหมดยกที่สามครับ
ชื่อนี้ดังกระชอนเกรียงไกรศึกษาสมหมายในยุทธจักร
ดาวรุ่งเทศบาลท่าประจักษ์นะครับคนรักมวยไทยต้านภัยยาเสพติดครับสนามมวยเทศบาลท่าประจักษ์นะครับที่ชะอวดนครศรีธรรมราชวันเสาร์ที่สิบเอ็ดครับไปติดตามกันได้ครับแฟนๆครับ
ยกที่สี่ครับมายกนี้ ดูครับเพชรพัทยาหรือแลมโบ้สอสุรเดชนะครับ มาพยายามที่จะบุกแล้วนะครับ เปิดเกมบุกเข้าไปครับเตะซ้ายนะครับมาปกตินี่เป็นประเภทพลิ้วนะครับพัดโตอยู่แถวน้ำตกพลิ้วนะครับบ้านสายดาว
อ่าแม่
จันทบุรี
โดนอะไรกรรมการยกมือไหว้เลยคุณเมื่อกี้
อ่า ครับเตะเตะหลุดไปหน่อย <laughs> เอาโอ้ยเอาแม่แลกศอกแลกหมัดแล้วนะครับตอนนี้เอาปักหลักแลกกันนะครับคุณนกครับ
เสียวจริงๆ เอาละครับมันแล้วจะมันยกร่องหรือเปล่าเอาร่างกายชนแล้วนะครับสองแผ่นดิน แม่อย่าไปคล้องเชือกแล้วตีเข่านะครับไม่ได้นะครับเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ เก๋าอยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรพัทยา นี่ครับดูดึงครับวนมาเจอแข้งแบบนี้นะครับเมื่อกี้เตะหลุด เหวี่ยงไปโดนกรรมการ อ่า ชักจะสับสนวุ่นวายอีกแล้วครับคุณพิเชษคู่ที่สอง
ต้องถือว่า หนึ่งนาทีแรกของยกที่สี่ เพชรพัทยาทำได้ดีนะครับหาจังหวะวางแข้งซ้ายและดันแทงอ้าวเอาแล้วครับเริ่มมาครับ นี่แหละครับ จะยุบจะแผ่วหรือเปล่าครับเพชรพัทยา สองแผ่นดินไม่สนชนตีอ้าวโดนฟันศอกขวาทีหนึ่งเพชรพัทยา สองแผ่นดินยังเหนียวอยู่ล็อกมาตีได้ไหมโดนกระตุกตีครับ ยังไม่ชัด
มาสู้ยิบตานี่มันต้องอย่างนี้นะครับมาทั้งคู่นะครับมาต้องบอกขอบคุณเลยครับมาครูอาร์ตนะครับจากทีมงานของสองแผ่นดินนะครับสั่งให้ลุยกันครับนี่เพชรพัทยานะครับเชิญก็ไม่สนแล้วครับตอนนี้มาปกตินี่ฝีมือวันนี้กล้าแลกครับ ดูครับ เงินหนึ่งแสนบาทอัดฉีดของเพชรพัทยาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายดีครับแลกเลยเอ้าบุกเข้าไปครับสองแผ่นดินกดมาตีกระชากครับ
อ่าครับ เดี๋ยวก็รู้ครับใครจะได้ขยับโอ้ต้องระวังครับดัดหลังแบบนี้ต้องระวังครับดัดหลังแบบนี้ ว่ายังไงครับกรรมการ อ่าต้องไม่ยังไม่เตือนครับคุณพิเชษ
กรรมการอาจจะยังไม่ได้เตือนอย่างเป็นทางการนะครับ บนนิดๆเอ้าก็คอลงมา อีกคนขวางไว้แทงเพชรพัทยาบวกด้วยศอกขวาเรี่ยวแรงเหลือน้อยแต่ว่าสองแผ่นดินพยายามขยมในตี อ่าตอนนี้จังหวะเอาแตกครับไม่รู้ว่าใครแตกแล้วตอนนี้เห็นเลือดแล้วครับ
เป็นน้ำเงินแล้วนะครับน่าจะเป็นมุมน้ำเงินนะครับเพชรพัทยาโอ้ซ้ายเอาโดนหมัดครับ โอ้โหมันมากครับคู่นี้ อาจจะไม่ต่อเนื่องครับแต่ว่าลูกหนักหนักเนื้อเนื้อเน้นเน้นอ่าครับ โอ้โหกะเอาทีเดียวน็อกเลยครับศอกของสองแผ่นดินแต่ฟันไม่โดนนะครับ สุดๆอีกคู่นึงครับ ปลายยกที่สี่อ้าวครับต่างคนต่างกลางไม้กลางมือ พักหายใจแป๊บนึงครับ
มาชิงดำไกลๆนะครับติดตามชมนะครับกรรมการ เรียกเข้ามาแล้วนะครับชัยยุทธขำนเรศนะครับอ่ะดูครับสามนาทีนี้มีความหมายนาทีแรกเปิดฉากขึ้นไปครับเปิดวอล์กไปเลยสงครามเกิดขึ้นแล้วครับ
เอาละครับใส่กันเลยครับยกนี้ เพชรพัทยาชกเกมรับ ยกที่แล้วโดนกดล้มลงไปครับเสียทรงไปหน่อย สองแผ่นดินขวาอ้าวขยับ มีมีแข้งเสริมเติมด้วยหมัดขวาอีกทีหนึ่งแข้งขวาไปหนึ่งดอก เพชรพัทยายังชกในเกมรับอยู่นะครับเพชรพัทยาต้องออกครับต้องออกให้มากกว่านี้ครับ
อ่าครับหลังพิงเชือกครับเพชรพัทยา แม่จะไปให้คำตอบตัวเองนึกไม่ได้ครับต้องดู รอบข้างข้างด้วยนะครับ แม่แต่ว่าพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินนั้นสั่งให้เล่นติดชึ่งนะครับ อ่า ดูว่าสองแผ่นดิน จะบุกไหมอ่าสองแผ่นดินก็บอกไม่ต้องเข้าแล้ว แม่มันจะเป็นเช่นอย่างนี้ครับยกสุดท้ายกลัวจะเสียทรงเสียเหลี่ยมเสียเชิงเสียชั้นกัน
อืม
เลยเห็นอาวุธกันน้อยครับยกสุดท้ายอ้าวแล้วครับ เป็นปัญหาไก่กับไข่จริงๆครับมวยห้ายกยกสุดท้าย แล้วดูบรรยากาศเซียนมวยนะครับแม่ต่างคนต่างโบกแล้วพอแล้วพอแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ นี่แหละครับเป็นเช่นอย่างนี้ครับคุณพิเชษครับ
ก็ เขาเรียกว่าเป็นเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ
ทำใจ ต้อง ต้องทำใจด้วยไหม
อ้าวแข้งขวาครับ
อ่ะ
กรรมการก็คงจะมี ตัวชนะอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับจะชอบแบบไหนครับ ชอบแดงก็ สองแผ่นดินครับ น้ำเงินกับเพชรพัทยา เกมมันคู่ขี้สูสีนะครับปีกองเชิดเล็ก ปีกองเชิดครับแต่บนเวทีนั้นไม่เอากันแล้วครับอีกหนึ่งนาทีครึ่ง
ครับมาก็เป็นสัญญาณนะครับบ่งบอกนะครับทั้งคู่ ก็มั่นใจด้วยกันนะครับทางด้านของสองแผ่นดินกับ เพชรพัทยานะครับ มาฝีมือพริ้วนะครับเพชรพัทยา
ต่าง ต่างชาติตอนนี้ดูมวยแล้วอาจจะงงหน่อยเขาก็เขาก็หันมาถามทำนองมันคืออะไร
ครับ ครับ what happened what happened นะ
ไม่เข้าใจอ่าไม่ไม่เข้าใจว่า
นี่ครับผมหันไปมอง
เกิดอะไรขึ้น
ว่าคืออะไร
ข้างหลังนี่เขาผายมือเลยนะครับเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ว่าคืออะไร
ครับมา
อ่านี่นะครับ นี่คือคือปัญหาโลกแตกครับ เพราะว่าบนล็อกนี่พอแล้วพอแล้วพี่เลี้ยงก็พอแล้วพอแล้วครับ
อ่ะ
โอ้โห
ยังไงก็
ฝรั่งฝรั่งแดเนียลเนี่ยบอกพอแล้วพอแล้ว
อ่า
ครับแดเนียลบอกพอแล้วนะ
เลยเห็นไหม
ผมผมขออนุญาตใช้คำนี้คำหนึ่งคุณพิเชษฐ์คุณเบกกี้
ครับอ่ะ ครับ
ครูยอดธงบอกว่าบางทีบางครั้งสตาฟเทรนเนอร์นี่ไปสอนคนฝรั่งเองนะครับมันกลายเป็นธรรมเนียมแบบนี้แหละครับมวยห้ายกครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ
มันก็ลุ้นระทึกเหมือนกันนะครับมาเอาเอา
อ่าลุ้นเหมือนกันลุ้นไปอีกแบบหนึ่ง
ลุ้นไปอีกแบบนะครับสำหรับแฟนมวยของเรานะครับ
อ่าลุ้นไปแบบหนึ่ง แต่ว่ามันลุ้นกันนานเนี่ยเต้นกันเกือบสองนาที
ก็ อ่า
แต่อันนี้คงไม่ใช่เสน่ห์ของมวยไทย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เสน่ห์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เสน่ห์ของมวยไทยที่
ต้องตัดออกไปคุณพี่ต้องตัดออกไปครับอ่าต้องแยก
ครับ อืม อ้าวเฮ้ยเมื่อสักครู่นี้แม่ถ้าเตะขวาก็ไปก้านคอเลยนะครับ แม่ ทำเป็นเผลอไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็คงจะมีคน
พี่ พี่
สมหวังผิดหวัง
พี่ขุนพลน้อยเกียรติสุริยาบอกไม่ต้องไปแก้เรื่องให้คะแนนครับให้แก้ที่พี่เลี้ยงกับเซียนมวยครับแม่พี่ขุนพลเกียรติสุริยาพูดพูดตรงครับ
อ้าวคุณแกงครับขึ้นรับมุมแล้วนะครับทางฝ่ายน้ำเงินแล้วก็ครูอาร์ตนะครับรับทางมุมแดง กรรมการชัยยุทธคำนเรศครับหยิบใบแรกที่รพินสอบเหล็ก
ยังไงดียังไงดี
ไปที่นรินทร์ผ่องหิรันท่านสุดท้ายครับไพฑูรย์กบกลางหันไปทางไหนครับ
ไปไหน เออ
น้ำเงินนะครับมาเพชรพัทยา เพชรอาศิระเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ได้รับรางวัลอาชีพด้วยนะครับ
มาก็ดีใจนะครับกับทางด้านของเพชรพัทยาแล้วก็ ให้กำลังใจสำหรับทางด้านของสองแผ่นดินด้วยนะครับมาต่อ